มาดูเรื่องวุ่นๆของบริษัทท่าอากาศยานไทยกันบ้างนะคะเมื่อวานนี้ทางคณะกรรมการบริษัทท่าอากาศยานไทยนั้นก็มีมติค่ะที่จะย้ายผู้อำนวยการ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะและก็ผู้บริหารอีก2ท่านค่ะหลังจากที่มีการตรวจสอบนะคะพบว่ามีการให้สัมปทานกับเอกชนเข้าบริหารพื้นที่โดยมิชอบ
เรื่องนี้นะครับนายปิยพันธ์จำปาสุดประธานคณะกรรมการบริษัทท่าอากาศยานไทยหรือว่าทอท.ก็ออกมาเปิดเผยครับว่าที่ประชุมคณะกรรมการนั้นมีมติสั่งย้ายนายนิรันดร์ธีรนาถศิลป์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิออกจากตำแหน่งให้ไปเป็นผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองแทนและมีการปลดนางดวงใจคอนดีรองผู้อำนวยการให้ไปเป็นผู้เชี่ยวชาญรวมทั้งปลดนายเสรีรัตน์ประสุตานนท์ออกจากการเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณารายได้แต่ยังดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ตามเดิม
โดยคณะกรรมการนะคะก็ให้เหตุผลค่ะว่าทั้ง3คนนั้นมีความผิดในการพิจารณาให้สัมปทานการบริหารลานจอดรถระยะยาวภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยมิชอบกับบริษัทแป้งร่ำรีเทลพื้นที่กว่า 60,000 ตารางเมตรระยะเวลาสัมปทานนั้น 15 ปีวงเงิน 350 ล้านถึง 400 ล้านบาทนะคะซึ่งก็ถือว่าเกินอำนาจของผู้บริหารเพราะได้ให้นโยบายไว้แล้วนะคะว่าหากโครงการใดมีอายุสัมปทานเกิน 5 ปีต้องนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการพิจารณาโดยคำสั่งยกย้ายทั้งหมดนั้นให้มีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้ค่ะ